สำหรับหน่วยที่ มีค่าใช้จ่าย ลงค่าบริการ ลงหัตถการ สามารถเพิ่มเติมได้ดังนี้นะครับ มาที่ผู้ป่วยนอก แล้วก็เราก็มาดูวันที่แล้วก็ ผู้รับบริการที่เราต้องการ สมมติผมเลือกพลอภิวัตร ก็ให้มาคลิกที่เพิ่มเติมมุมขวานะครับ คลิกตรงที่หัตถการตรงนี้นะครับ คลิกเข้าไป เรามากดเพิ่มบวกตรงนี้นะครับ หัตถการผู้ป่วยนอก ซึ่งในตารางนี้ก็จะมีค่าใช้จ่าย แล้วก็ ไอ ซี ดี สิบ รายละเอียดของ ไอ ซี ดี สิบ แล้วก็ราคาเป็นค่า default มาให้ ซึ่งเราสามารถ ค้นหาได้เลย โดยการพิมพ์คำขึ้นต้นหรือว่าพิมพ์รหัส ไอ ซี ดี ไนน์ นะครับตัวอย่างเช่น ผมพิมพ์คำว่าค่า search หานะครับ ก็จะมาค่าบริการต่างๆ สมมติเลือกค่าบริการผู้ป่วยนอก บันทึก นี่นะครับ แล้วก็เพิ่ม สมมติว่าใส่รหัส ไอ ซี ดี ไนน์ แปด หก สอง ค่าล้างแผลเย็บแผลในช่องปากปากนะครับ ก็บันทึก บันทึกไป ค้นหา เย็บแผลทั่วไป บันทึก สมมุติว่าเราอยากจะแก้ไข ค่าเย็บแผลนะครับ กดเข้าไปตรงนี้ ก็สามารถเปลี่ยนราคาได้นะครับ สามร้อยห้าสิบ บาท เอาเป็น สามร้อยห้าสิบ อ่า สามร้อยหกสิบ บาท แต่ว่าต้อง save ตรงนี้นะครับ ถ้าไม่ save มันจะเป็นค่า default อ่า save ก็ สามร้อยหกสิบ บาทนะครับ สมมติว่าเราพิมพ์ผิด อยากจะลบก็ลบได้เลยครับ เสร็จเรียบร้อยก็ออก อ่า อันนี้เสร็จเรียบร้อยแล้ว ประมาณนี้นะครับ